ไม่ได้เสียภาษี อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของผู้สมัครนะครับตามที่ผมนำเรียนแหละครับถ้าเกิดเขาได้เสียภาษีนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาผู้สมัครเนี่ยทำหนังสือแต่เราไปสมัครไปนะครับ ก็จะมีโทษตามมาเหมือนกันนะครับ อันนี้โทษสูงซะด้วยนะครับ10 ปีก็ต้อง10 ปี แต่ว่า ในเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวเอกสารหลักฐานที่เป็นเท็จ นะครับ
ฉลากนั้นขึ้นมาว่าใครได้มาจับฉลากเพื่อไปยื่นใบสมัครก่อน หรือได้หมายเลข3ขอเจ้าหน่อย <laughs> หมายเลข3ได้หมายเลข1นะครับ หมายเลข1สมความปรารถนาเลยนะครับ
อันแรกเลยค่ะ election 66 election เข้าไปใน URL election
แล้วก็เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลนะครับ นะที่อยู่ในเขตนี้นะครับ ที่เหลือก็เดี๋ยว
หลังจากการรับสมัครแล้ว เช่นตรวจสอบว่าเขามีชื่อทะเบียนบ้านครบหรือ
ผู้การนะครับ